Xiaomi สิบสองX เผยสเปคแรก จัดเต็มด้วยชิปเซ็ต Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ มาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบHz เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือใต้จอ และกล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซล รุ่นเปิดตัวต้นปีหน้า HONOR หกสิบ Series ยืนยันวันเปิดตัว หนึ่ง ธันวาคม คาดว่ามี สาม รุ่น ก็คือ HONOR หกสิบ SE หกสิบ และ หกสิบ Pro MediaTek เปิดตัว Pentium สองพัน ชิปทีวี High-End รองรับการแสดงผล แปดเค พร้อมกับอัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบHz แล้วก็ เอ็ม อี เอ็ม ซี ในตัว อัปเดต True และ ดี แท็ก จับมือตั้งบริษัทใหม่ทุน สองร้อย ล้านเหรียญ เตรียมลุย Tech Startup ในประเทศไทย สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที ครับ ผู้ข่าวที่คลิปนี้นะครับมีข่าวสารที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือของ Xiaomi ในรุ่นของ สิบสอง เป็นแบบใหม่ด้วย สิบสองX นะครับรวมถึงการเปิดตัวของ HONOR ด้วยนะครับแต่ก่อนไปชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องเราด้วยเพื่อจะพาข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะครับ มาที่ข่าวแรกครับมีข่าวคราวอยู่ต่อเนื่องเลยนะครับเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ Xiaomi สิบสอง Series ที่มีการเปิดเผยให้ทราบเป็นระยะระยะโดยหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับมีข่าวคราวว่า Xiaomi สิบสอง และ สิบสอง Ultra จะมีการเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมว่าจะมีสเปคประมาณไหนนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยมีข้อมูลเกี่ยวกับ Xiaomi สิบสอง X ถูกปล่อยมาเป็นที่เรียบร้อยครับเมื่อไม่นานมานี้นะครับแหล่งข่าวรายงานว่า ได้มีการปล่อยข้อมูลของ Xiaomi สิบสอง X ให้เราได้ทราบกันนะครับโดยสมาร์ทโฟนรุ่นดังกล่าวจะมาพร้อมกับ codename พี เอส วาย ซี เอช อี นะครับโดยจะมาพร้อมกับจุดเด่นในเรื่องของการใช้ชิปเซ็ต Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ นะครับพร้อมกับหน้าจอแสดงผล AMOLED หกจุดสองแปด นิ้ว Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ กล้องถ่ายภาพ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับรวมถึงฟีเจอร์ที่น่าสนใจอย่างเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอในเบื้องต้นนะครับคาดการณ์ว่า Xiaomi สิบสอง Series นั้นรวมถึง Xiaomi สิบสอง X จะมีการเปิดตัวให้เราได้เห็นกันนะครับภายในช่วงไตรมาสที่หนึ่งของปี สองพันยี่สิบสอง แต่อะไรก็ดีนะครับข้อมูลในข้างต้นยังไม่มีการยืนยันเป็นทางการเพราะนั้นถ้าหากมีข้อมูลมากกว่านี้จะรีบมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งครับ มาต่อกันที่ข่าวที่สองครับเราขยับมาที่ข่าวคราวของ HONOR กันบ้างนะครับ HONOR หกสิบ Series มีข่าวลือมาสักระยะแล้วนะครับบางก็ว่าจะเปิดตัวสัปดาห์นี้บางก็ว่าเปิดตัวเดือนหน้านะครับสรุปแล้วเนี่ยถูกหรือผิดเนี่ยอันนี้เนี่ยทางบริษัทเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยแล้วเขาจะเปิดตัวในวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับคาดว่าจะมีทั้งหมดถึงสามรุ่นได้แก่ HONOR หกสิบ เอส อี HONOR หกสิบ HONOR หกสิบ Pro นะครับยังคงใช้ดีไซน์เป็นวงแหวนคู่นะครับ ในลักษณะเดียวกับ HONOR ห้าสิบ Series รุ่นก่อนหน้านี้ตอนนี้เนี่ยยังแทบไม่มีข้อมูลอะไรเลยเกี่ยวกับ HONOR หกสิบ Series นะครับหลุดออกมาแต่อย่างใดเบื้องต้นทราบเพียงแค่ว่า HONOR หกสิบ เอส อี ที่เป็นรุ่นเล็กสุดเนี่ยจะมีการชาร์จที่เร็วเพียงแค่ สี่สิบ วัตต์จากเอกสาร สามซี นะครับที่ออกมายื่นจากจีนเนาะในส่วนของ HONOR หกสิบ และ หกสิบ Pro จะมีการขยับขึ้นมาเป็น หกสิบหก วัตต์นะครับแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยตัวท็อปไปได้ถึง หนึ่งร้อย วัตต์แล้วนะ นอกจากนี้นะครับ ภาพถ่ายวิดีโอโปรโมทล่าสุดสำหรับ HONOR หกสิบ Series ยังเผยให้เห็นถึงฝาหลังโทนสีน้ำเงินเข้ม ประกอบไปด้วย glitter นะครับ เป็นการประกายระยิบระยับ ซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากดวงดาวบนท้องฟ้าหรือดาวหรือท้องอวกาศนั่นเองสำหรับตัว HONOR ห้าสิบ Series นั้นเนี่ยมีจุดเด่นนะครับ รวมถึงกล้องให้มาถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับ บนเซ็นเซอร์ภาพขนาด หนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้าสอง นิ้ว ซึ่งก็ต้องมาดูกันนะครับว่า HONOR หกสิบ Series นั้นจะมีการอัปเดตอะไรให้เราได้ชมกันเพิ่มเติมไหมนะครับในส่วนนี้ด้วย มาต่อกันที่ข่าวที่ สอง ครับ นอกเหนือจาก Dimensity เก้าพัน แล้วชิปเซ็ตแพลตฟอร์มใหม่ของโทรศัพท์มือถือบนเทคโนโลยี สี่ นาโนเมตร รุ่นแรกของโลกนะครับทาง MediaTek ก็ได้มีการเปิดตัว Pentonic นะครับ สองพัน ซึ่งเป็นเทคโนโลยี เจ็ด นาโนเมตร ฝังบนทีวีนะครับ ซึ่งมีความน่าสนใจไม่แพ้กัน โดยจะมีการเปิดตัวชิปเซ็ตตัวแรกของโลกเลยที่รองรับการแสดงผล แปด เค พร้อมกับอัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ อีกทั้งยังมีชิปเซ็ตตัวแรกนะครับที่รองรับการเข้ารหัสวิดีโอ เอช สองหกหก วี ซี ซี ด้วยนับว่าเฉพาะมากๆเลยทีเดียวนะครับ MediaTek รุ่นใหม่ตัวนี้นะครับมี Engine เอ็ม ซี ในตัวด้วยนะครับทำให้ผู้ผลิต Smart ที วี จับเอาฟีเจอร์ track เฟรมภาพหรือว่าเพิ่ม frame rate ต่างๆนะครับเข้ามาใส่ได้ในการแสดงผลของทีวีรุ่นนี้ด้วยมาพร้อมกับระบบ เอ ไอ ครับ การรองรับการแสดงผลถึง แปด เค แล้วก็มีโมเด็ม Wi-Fi หก อี แล้วก็ ห้า จี ด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังมีในรุ่นของ MediaTek Kompanio หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็มีการแถลงความคืบหน้านะครับสำหรับรุ่นชิปเซ็ตแพลตฟอร์มตัวนี้นะครับที่ใช้ใน Chromebook ที่มีการเปิดตัวตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะหรือในอีกในหนึ่งก็คือรุ่นของรหัส เอ็ม ที แปดหนึ่งเก้าห้า นะครับ โดยจะเน้นในเรื่องของ Chromebook ในระดับพรีเมียมนะครับ ราคา สี่ร้อย เหรียญขึ้นไปนะครับ ส่วนทางทาง Qualcomm ที่เจาะตลาดเริ่มต้นที่ต่ำกว่า สี่ร้อย เหรียญนั่นเอง แนวทางของ MediaTek เนี่ยก็จะมีคู่แข่งโดยตรงของ ซี พี ยู ก็คือตระกูล Core ไอ สาม ของ Intel นะครับ แต่เคลมว่า Kompanio หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยมีจุดที่เหนือกว่าบริหารพลังงานได้ดีกว่านะครับ โดย Kompanio หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยผลิตบนเทคโนโลยี หก นาโนเมตร มี Cortex เอ เจ็ดแปด เป็นแกนหลักนะครับ พ่วงกับการประหยัดพลังงานด้วย Cortex เอ ห้าห้า แล้วก็ เอ พี ยู นะครับ ในขณะที่มีการคำนวณได้ถึง สี่ ส่วน จี พี ยู นะครับ ใน Mali จี ห้าเจ็ด ด้วย เช่นเดียวกันครับ Pentonic สองพัน ก็คือเราเนี่ยจะได้เห็นใน Chromebook นะครับ ที่มีการขยับขึ้นมาเป็น Kompanio หนึ่งพันสองร้อย และวางจำหน่ายในปีหน้าด้วย ไม่แน่ใจนะครับว่าอุปกรณ์ตัวไหนเนี่ยจะได้ใช้ไหม คิดว่าในงาน F ในงาน ซี อี เอส ปีหน้านะครับ วันที่ ห้าถึงแปด มกราคมเนี่ยคงจะได้เห็นข้อมูลเพิ่มเติมอย่างแน่นอนครับ มาต่อที่ข่าวหนึ่งครับ ข่าวการร่วมกิจการของ สอง ยักษ์ใหญ่นะครับ ในวงการโทรคมนาคมอย่าง TrueMove S แล้วก็ ดี แท็ก ที่กำลังจะเป็นที่จับตามองของใครหลายคนนะครับด้านของความสามารถนะครับก็จะมากขึ้นจริงด้วยหลังจากที่มีรายงาน Telenor นะครับบริษัทแม่ยื่นต่อตลาดหลักทรัพย์นะครับในต่างประเทศออกมาในวันในวันศุกร์แล้วก็ทั้งสองค่ายเนี่ยก็ออกมารอติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติมในวันจันทร์ด้วยล่าสุดก็มีความชัดเจนแล้วในเรื่องของการเจรจากิจการการจริงจังนะครับโดยจะจัดตั้งบริษัทใหม่ขึ้นมาดูแลนะครับอัปเดตบริษัทการอย่างเป็นทางการแล้วนะครับชื่อว่า Telenor ร่วมกับ ซี พี จัดตั้งบริษัทใหม่นะครับทุน สองร้อย ล้านเหรียญบุกตลาด Tech Startup นะครับ โดย True แล้วก็ ดี แท็ก เนี่ยยืนยันแล้วว่าจะร่วมมือกันในรูปแบบของ Equal Partnership นะครับหรือความสัมพันธ์ทางธุรกิจที่เท่าเทียมกันซึ่งจะส่งผลต่อ ซี พี Group นะครับแล้วก็ Telenor ที่ถือหุ้นเท่านั้นนะครับเท่าๆกันแล้วก็ในบริษัทใหม่ที่กำลังจะสร้างขึ้นนี้เนี่ยก็จะมีเป้าหมายในการก้าวเป็นบริษัทเทคโนโลยีในระดับภูมิภาคนะครับซึ่งจะมีการขยับขยายธุรกิจโฟกัสแล้วก็นำเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเข้าไปในเรื่องของการประดิษฐ์เรื่องคลาวด์อุปกรณ์ ไอ โอ ที นะครับแล้วก็โซลูชันดิจิตอลมีเดียต่างๆเพื่อนำมาปรับใช้นั่นเองบริษัทใหม่ที่จัดตั้งขึ้นนะครับจะมีกองทุนมูลค่า สองร้อย ล้านเหรียญสหรัฐเพื่อสนับสนุน Tech Startup บนแพลตฟอร์มดิจิทัลเพื่อสร้างเทคโนโลยีและผลิตภัณฑ์และบริการต่างๆใหม่ๆนะครับที่มีประโยชน์ต่อผู้บริโภคคนไทยนะครับ ส่วนประเด็นเรื่องของธุรกิจ True และ ดี แท็ก ในด้านของเครือข่ายนั้นเนี่ยจะดำเนินการต่อไปตามปกติควบคู่กันไปด้วยนะครับกับโครงการนี้ True และ ดี แท็ก พร้อมกับเจรจาร่วมบริษัทนะครับเช้านี้เนี่ยก็มีการแถลงการนะครับโดยซิกเบรเกนประธานแล้วก็เจ้าของบริษัทกลุ่ม Telenor นะครับถึงกับบินเข้ามาที่นี่นะครับเพื่อมาพูดในสิ่งนี้โดยเฉพาะเลยเนาะทางด้านของกลุ่ม True เองนะครับก็จะมีประธานกรรมการบริษัท True Corporation ก็จะได้พูดถึงบริษัทมุมมองต่างๆนะครับในการพัฒนาร่วมกันรายละเอียดเบื้องต้นเนี่ยก็คือ True และ ดี แท็ก เนี่ยจะมีการลงนามทำสัญญา เอ็ม โอ ยู นะครับเพื่อตรวจสอบกิจการรวมถึงการควบรวมหลังเสร็จกิจการนะครับกระบวนการต่างๆด้วยในการทำเกี่ยวกับหุ้นเข้ามาร่วมกันนะครับการรวมกันในครั้งนี้สามารถทำได้หรือไม่นะครับสิ่งที่หลายคนเนี่ยยังคงรอคำตอบอยู่น่าจะเป็นในเรื่องของการเจรจาของทั้งสองบริษัทนะครับเป็นอีกในย่านหนึ่งเนาะที่เราต้องรอกันในช่วงนี้นะครับถือว่าเป็นข่าวใหญ่มากๆเลยทีเดียวแล้วก็ในเรื่องของการผูกขาดทางการค้าการผูกขาดทางการให้บริการเนี่ยก็จะมีผลหรือเปล่านับว่าเป็นประเด็นใหญ่ที่น่าสนใจนะครับก็ต้องมารอดูกันต่อไปเพราะถึงแม้ว่า True และ ดี แท็ก นั้นจะสามารถที่จะบรรลุข้อตกลงได้แล้วแต่ก็ต้องศึกษาความเป็นไปได้ทางกฎหมายด้วยและเรื่องนี้เนี่ยอาจจะกินเวลาในการตรวจสอบอนุมัติเนี่ยประมาณเป็นเดือนหรือเป็นปีเลยก็ได้นะครับ ก็เป็นอีกข่าวหนึ่งที่เรานำมาฝากกันนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือข่าวสารดีทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้นะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและคลิปเราต่อไปนะครับช่องเราไป Facebook Fanpage และผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย